โอ้ปูตัวบิ๊กมาก
วันนี้เรามาเพราะสิ่งนี้นะฮะนี่
ไหวปะ
ความอร่อยอยู่ตรงนี้ฮะ ต้องแบบนี้ครับไอ้
เดี๋ยว
โอ้ยไข่
พุทธมือสั่น
สั่นตั้งแต่ยังไม่ได้กิน
ไอ้พุทธมือสั่น ลองเริ่มสาบานครับมาพอดีคำครับ
สวัสดีครับลุย
ลุย ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ร้านข้าวต้มปลาเฮียหวานนะฮะอาจจะดูกลับด้านไปซะหน่อยเพราะเราถ่ายกล้องหน้านะ
แต่วันนี้เราไม่ได้มากินกันแค่2 คน
ถูกต้องครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษสุดหล่อและสุดสวยของเรา
เป็น น้องชายสุดที่รักมากับภรรยาของเขา
ใช่ ถูกต้อง
เดี๋ยวตามไปดูว่า
เราไปลุยกันว่า
ออฟจะหล่อสู้ได้ไหม
โอ้โหผมแค่เสี้ยวก็พอ
โอ้ ปูตัวบิ๊กมาก
วันนี้เรามาเพราะสิ่งนี้นะฮะนี่ปูไซส์เกือบโลนะครับเราจะมากินโจ๊กปูกันสูตรของร้านนี้อร่อยสุดจริงๆเดี๋ยวไปลุยกัน
โจ๊กเนื้อเนียนๆเลยนะแล้วปูเนี่ยเขาจะแกะมาให้แล้วเลย
ใหญ่มากดูกล้ามเนี่ย ถูกต้องลุยฮะ กลัว
ป้าไปดูกันค่ะว่า
ตามมาดูครับ
เราวันนี้เรามากินข้าวกับใครค่ะ
มา
ใครเอ่ย
ไม่หล่อคนนี้ไม่หล่อสู้ผมไม่ได้หรอก
เน่
สวัสดีครับพี่มาวินครับ
เขาบอกว่าเขาหล่อสู้ได้นะจ๊ะ
โอ้โห ผมเนี่ยสู้เขาไม่ได้ครับผม
กินข้าวกับพี่มาวินครั้งสุดท้ายคือที่กองละคร
นานมากนะ
แต่นั้นก็ไม่เคยได้กินด้วยกันอีกเลย
นานมาก
ใช่โอ้โหหลายปีมากนะ
นานมากน่าจะเกือบ10 ปีได้นะพี่ตู่
ถึงนะ
เกือบ 10 ปีอะตอนนี้น้องผมคนหล่อเลยครับมาไปกินข้าวดีกว่า
เกือบ10 ปีอะ ตอนนั้นยังไม่มีเมียนะคะ
ตอนนี้ไม่มีเมียตอนนี้คู่ใครคู่มันแล้วตอนนี้มีเมียมาแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถูกต้องดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ต้องบอกก่อนว่าเป็นแฟนคลับพี่โอ๊คเพราะว่า
ขอบคุณนะคะ
ชอบดูคลิปเพราะว่าคลิป
ชอบดูอะไรชอบดูพี่ด่าวินใช่ไหม
โอ้อันนั้นแน่นอนแน่นอน
อันนั้นถือเป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าเราสองคนอ่ะเหมือนชะตากรรมเดียวกันยังไง
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง
เราไปดูครับว่าเราสั่งอะไรบ้างรับรองชุดใหญ่แน่นอนฮะไปฮะ
ปกติคือถ้าเกิดว่าคนอื่นมากินที่เนี่ยคือเขาไม่ได้มีพริกนี้มาให้นะ
ไม่มีแบบนี้ฮะ
แต่ว่าพี่มาวินแบบคือพิเศษเพราะว่า
แบบนี้ครับ
กินพริกเหมือนแบบกินแทนข้าวเปล่าอ่ะ
เชื่อไหมว่าตอนนี้น้ำลายไหลเต็มปากแล้วอยาก
จริง
แต่ว่าทุกคนพริกที่มันอยู่อันเดิมของมันเนี่ยที่
มากเลยอ่ะ
มันก็เยอะอยู่แล้วไหม
เขาให้มันเยอะอยู่แล้วไหมใช่
ใช่
มันเยอะอยู่แล้วไหมเธอ
อันนี้คือพริกขี้หนูอันนี้คือพริกแดงจินดาเวลาผสมกันออกมากลิ่นมันจะหอมมากจริงๆก็มีความเผ็ดเผ็ดของพริกมันอยู่ที่เปลือกของมัน
อันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นพริกที่หั่นมาแล้วเราเอาปากกัดมันจะเผ็ดแต่ว่าถ้าเราโขกมาเลยอ่ะความเผ็ดแคปไซซินในพริกมันจะกระจายมาเนียนรอบๆตัวมาเลย พริกขี้หนูที่ดีนะฮะเวลาทำผัดกะเพรานะครับต้องมาตำจะออกฤทธิ์ดีสุดใน1 นาทีแรกทั้งความหอมและความเผ็ด
ต้องทำเลย
ต้องทำเลย
ทำเลย
แล้วโยนเลยอันนี้คือที่สุดแล้ว ลองดูเลยแล้วกะเพราที่ดีนะต้องเป็นกะเพราแดงเพราะกะเพราแดงจะเพิ่มกลิ่นหอมและความเผ็ดร้อนมากขึ้น
ถูก
อ๋อชอบกันเหรอชอบกันเหรออ๋อ
แล้วที่แบบ
ผมเห็นแล้วที่คุณเด็ดมา
สวนจิ๋วจิ๋ว
ที่คุณเห็นตักกะเพราเห็นแล้วผมกะเพราแดงเห็นแล้วผมเห็นคุณอยู่
อ๋อปลูกเหรอคือปลูกเหรอ
เขาปลูกเลยเขาปลูกเลย
อ๋อ
ว่า
กะเพราแดง
พี่ควรทำรายการอาหารแล้วไง
จริง
จะแบ่งกับพุทธยังไงนะ
เราจะเริ่มนะฮะผมจะขออนุญาตแบ่งก่อนนะครับแบ่งครึ่งนะฮะ
พุทธบอกจะกินสไตล์โอปป้านะคะ
เวลาเรากินปูต้องแบ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ขออนุญาตใช้มือนะฮะ ต้องแบ่งไม่ก็คือกินกันคนละครึ่ง
ไม่ปกติมันกินคนเดียว
ปกติซักก็เดียวทั้งฝา ตักครึ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวตักไปลุยกันไป เวลากินนะฮะจิ้มซีฟู้ดอัดเข้าไปเลย
เอาคุณแบ่งก่อนวะคะ อ๋อ ต้องราดให้พุทธด้วย
อัดเข้าไปแบบนี้ต้องไล่พุทด้วยอย่างนี้
อ้าวพุทธตายแน่
น้ำลายสอป่ะเป็นเหมือนกันป่ะ
แล้วน้ำลายไหลแล้วความ
พุทธไหวไหวเหรอ
โอ้โห
อร่อยด้วยตรงนี้ฮะ ต้องแบบนี้ครับ
เดี๋ยว พุทธเอาที่ไหวนะ
โอ้ยนี่น่ากินหรือว่าเผ็ด
เอาที่ไหวนะ
คือกลิ่นพริกมันตีจมูกเลยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอะไรจัดรายการ
พรุ่งนี้จัดรายการวิทยุพรุ่งนี้ดีเจพุทธจะครับไม่ต้องห่วง มา นี่ฮะนี่
เอาพุทธเริ่มก่อนเลยเหรอ
มาก่อนเลยครับปูไข่ดองนะฮะ
ไม่รอพุทธ ไม่พร้อมกันเหรอ
on top ด้วยซีฟู้ดแซ่บๆนะครับมาพอดีคำนะครับลุยฮะ
พุทธพี่อนุญาตให้พุทธเขี่ยพริกออกได้พูดเลย
เป็นไงบ้างครับพี่โอ๊คครับ
ไม่เผ็ดเลย สบายมาก
บ้าไปแล้วไม่ใช่อ่ะ
พุทธพี่ว่าเอาออกนิดนึงจริงๆพี่อนุญาต
ฮึกเหิมไหม
ไม่เป็นไรคำแรกผมขอลองก่อน
จริงเหรอ
ขอลองสไตล์พี่มาวินก่อน
มาลองใส่พี่เผ็ดนิดๆแบบสบายๆ
พี่
เผ็ด
ชิ
แล้วเรากินฝานี้ใช่ไหม
นิดนิด
วๆใช่
ได้
สั่นขึ้นไหมไอ้พุทธมือสั่น
โอ้ยไข่
สั่นนั่นแหละยังไม่ได้กิน
ไอ้พุทธมือสั่น
นี่ลุกไปด้วยเลยนะ
มา
นี่เหงื่อแตกแทน
ผมต้องพูดว่าอะไร
พอดีคำแล้วก็ลุย มา
พอดีคำ ลุย
วับ
อุ้ย
ไม่เผ็ดได้
เอาความจริงในใจเลย
หนูเอาจริง
เฮ้ยหน้าดูไม่เผ็ดจริงอ่ะ
ได้อยู่ พริกร้านนี้เขาเน้นหอมไม่ได้เผ็ดเกินไป
สักพักหนึ่งน้ำตาไหล
อ้าวเฮ้ยทำไมทรงเปลี่ยนไอ้พุทธเดี๋ยวก่อน
เช็ดปากด้วย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เป็นขนาดนั้น ไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ไอ้หนูอยากลองเลยอ่ะ
เออลอง
เฮ้ยมาจุ๋ยลองมา
จุ๋ยแต่พี่ไม่ได้อย่างนั้น
สไตล์พี่มาวิน
สายที่มาวินเลย เพราะเดี๋ยวพี่ตู่เนี่ยจะกินเผ็ดเรานี่เหมือนกันขอบคุณมากครับ ตาจุ๋ยลุยนะครับสไตล์เราเลยนี่
โอ้ดูพริกดิ
ผมเมียคู่นี้ใจสู้มากสบายจุ๋ยสบายเชื่อพี่
โอ้
แล้ว
ที่รัก
หมอบอกว่าอย่ากินเผ็ดนะช่วงนี้
จริงป่ะ
จริง
ที่รักโอเคใช่ป่ะ
โอเคแหละ
โอเคแหละ
เต็มคำเดี๋ยวขอใส่นี่ก่อนได้เลย
ใส่ก่อน
เฮ้ย
ใส่เพิ่มเลยเหรอ
นี่
กินรสจัดกินรสจัด
พี่เกทับพุทธด้วยพี่เกทับพุทธด้วย
เฮ้ย นางบัฟเราสองคนแบบพี่วิน
เต็มคำ
ลุย วับ ได้พริกไม่เผ็ดอันนี้ได้อยู่แต่มันหอม
หน้าดูได้ ได้ปะ
ได้
แต่ก็เผ็ดอ่ะ
แต่ก็เผ็ดแล้ว ได้โอเค
พี่ตู่
โอ้
ฉันกินในแค่นี้แหละพอละ
อร่อยเนาะ โอเค ของพี่ตู่นะคะระดับอนุบาลนะคะ
เอาเรื่องนะ
แต่มันสดแล้วมันอร่อยนะ
ใช่มันสดแล้วมันอร่อยมาก
ไม่คาวเลย
เออใช่
ไม่คาวเลยใช่วิตแต่น้ำอย่างเดียว
ไม่นี่ฉันกินโหสุด แต่ว่าพริก
เดี๋ยวลองดูให้ดีนะฮะ
เป็นเม็ดๆไม่ไหวพอก่อน
ของพี่ตู่ของพี่ตู่
ไม่งั้นโรงพยาบาลเจอกันแน่
มา
ในแม่
เนี่ยแม่มาระดับอนุบาลไป
ไหนแม่
มาลุย
สวัสดีครับ
ลุยโอ้
ไอ้โคตรเผ็ดเลย
ไม่เห็นเผ็ดเลย
อร่อยเลยอ่ะโคตรอร่อยเลยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยเนาะ สดมาก
เฮ้ยเราไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยว่าเราเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการอะไรนะคะ
ไม่รู้ตัวเป็นแขกเชิญคนแรกเลยนะครับ
พุฒจุ๋ยหุยเดีย
นี่ แดดเทปแรกของเราครับมาฮะ
ใช่ไหมดีท็อป
ใช่ไหมครับท็อปแบบนี้ โอ้โหมา
พุทธ
พี่น้องร่วมสาบานครับมาพอดีคำครับพอดีคำครับลุยฮะ
ลุย
พุทธกินเผ็ดกว่าพี่เยอะมาก
อร่อย นี่หนังมา กระเพาะปลาก็อร่อยนะมันจะกรึบๆใช่
อันนี้คือปลาเก๋าแดงเหรอ
เก๋าแดง
พี่ราดเลยนะนี่ใช่ไหมฮะ
ราดนี้เลยราดเลย แล้วพริกตามได้นิดนึง
โหพุทธ
โอ้เวลากินเนี่ยพริกต้องมา
พี่ก็ไม่แพ้โอป้านะเนี่ยเฮ้ย
ที่รักหรือว่าลำไส้ที่รักพวกเนี้ยมันไม่ได้หรอก
กูยังไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนเข้าน้ำจะเป็นอย่างไรนี่ดูมือนะมือสั่นนะเนี่ยมือสั่นนะเนี่ย
มาสวัสดีครับลุยฮะ
ดีคำ ลุย
มามีต้องขอถอนตัวใส่แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็พอแล้วแหละ
นี่คือ
อันนี้คือกระเพาะปลานะฮะกระเพาะปลาสด
กระเพาะปลา
ลุยครับ ละมุนมาก มันแบบ
เนื้อมันเด้งมันเด้ง
มันนุ่ม ใช่เด้งแล้วก็ แม่งเผ็ดมากเลยครับตอนนี้
แม่งเผ็ด
แล้วอันนี้หมึกหอมหมึกของที่นี่เขาการันตีว่าเป็นหมึกที่ดีมากไม่มีการฟอกสีใดๆทั้งสิ้น แล้วหมึกหอมที่ดีเวลาย่างต้องใช้ไฟแรงเพื่อข้างนอกจะได้สุกแต่ข้างในยังมีความฉ่ำและกรึบอยู่ มาฮะ ลุยครับ
อันนี้คือเต่าเต้ยนะจ๊ะ
แพ้เลย นี่แพ้เมีย
อะไรนะแพ้อะไรนะพดแพ้เลือด
แพ้เมีย
แต่ว่าพี่มาวิน
แพ้แล้วคะ
แพ้เมียแพ้เมีย อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดนะเดี๋ยวให้พูดจิ้มไปก่อนเป็นซุปปูที่ดีมากและนี่ที่เด็ดนะฮะคือเต๋าเต้ยต้มบ๊วยน้ำซุปก็หอมมาก
จะตัดเผ็ดด้วยซุปปู
นี
นี่
ดูความขาวแวมขาวแวม
่ เต่าเต้ยขาวแว่มนะครับ โอ้ควันขึ้นนะฮะ
ฉุยๆอ่ะ
ฉุยมากครับลุยครับ
ผมจะให้ดูนะพริกคือตอนแรกมาเต็มๆนะตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะ เหลือแค่นี้แล้วนะ
จะหมดแล้วนะ
อยู่ในท้องของพวกเราแล้ว
สบายมากครับผม
มาครับพี่วิน
มาเรามาเริ่มกัน
จิว่าเด็กและสตรีมีครรภ์และคนเป็นโรคกระเพาะไม่ควรทำตามพวกเรานะ
ไม่ควรนะคะไม่ควรไม่ควร
ไม่ควรทำตามนะครับ นี่นะฮะนี่นะฮะหอยนางรม
หอยสุราษฎร์ใช่ไหม
หอยสุราษฎร์แต่มันไซส์ไม่ใหญ่แต่เป็นหอยที่อวบและแน่นดูสีขาวแวมเลย นี่เวลากินหอยนะฮะเราเลาะเอ็นก่อนนี่พุทธต้องอย่างนี้เลาะเข้าไปด้านใต้เอาเอ็นออกอย่างนี้
อ๋อ
หลุดออกมาแล้ว วิธีการกินง่ายๆนะครับ
แหมเชี่ยวชาญด้านการกินหอยนะครับ
ถนัดมากครับผมกินหอยและนี่ครับใส่พริกเผาใส่น้ำจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ
พี่สาว พี่ตักน้ำจิ้มให้ผมเลย
น้ำจิ้มพุทธมาน้ำจิ้มตัวนี้จะไม่ค่อยเผ็ดมากแต่กลมกล่อม
โอ้ยพุทธ กลมกล่อม
จะต่างกัน
โบเขารู้แล้วหมูว่าทำยังไงก็ไม่เหมือนที่มาวินขาดอะไรรู้ป่ะ ต้องปลดกระดุม
เออลองนี่ลองปลดสิลองปลดสิอ่ะ
นี่แต่งตัวล้อเลียนครบเลยนะวันนี้
เออ เออ
โอ้โห
เออ
มา
สีไม่ได้สีไม่ผ่าน
คุณล้อเล่นผมใช่ไหมโอ้ออฟมาผมพี่คุณผมจะอันหนักให้ขนาดคุณอีกมา
นี่คือเราส่งท้ายใช่ไหม
มากอ่ะให้พี่ด้วยขอบคุณครับ จัดฮะมาเชียร์สวัสดีครับครับ
ครับ
ลุยฮะ
โอ้ย
โอ้
ที่รักอย่าถอย โอ้โห
นี่คือกลมกล่อมของคุณเหรอ
ผมของห้อง
กลมกล่อมมาก
ดู
กลมกล่อมคืออะไรก่อน
ยอด
โอ้ยพวกเนี้ย แสบแน่
โอ้มากครับ
โอ้โหยังไม่หมดอีกครับ
โอ้
โอ้ย
อะไรนะเอาใหม่สิ
มุกคนโบราณถามว่าใครเผาอยุธยากุ้งเผาครับ โอเคมาแล้วโคตรไร้สาระเลยเรามาเริ่มกันเถอะ
ทำไมโดเรมอนไม่ชอบปลา
มาฮะ
ทำไมอ่ะ
ลืมเหรอ
ลืม
ปลาแซลมอนไง
อ๋อ
โอ้ เออ
เมื่อวานไปตลาดเนี่ยเขินมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เจอหมูยอ ไม่แต่กุ้งเผาร้านนี้เป็นกุ้งที่สดมากเวลากินกุ้งเผานะตามสไตล์ใส่แบบเบาๆไม่ต้องมานั่นเพราะว่าเราอยากดื่มด่ำรสชาติของมันกุ้งเขาไม่ได้ทำให้เราผมตัว
เดี๋ยวนะผมสงสัยเวลาพวกพี่มากินกันพวกพี่ก็สั่งกันขนาดนี้เลยฮะ
ขนาดนี้ฮะ
ใช่
ขนาดนี้เลยจริง
จริงป่ะ แล้วกินกันหมดไหม
ให้วินกิน
ไม่เหลือ
จริงเหรอ
จริงเวลากินนะฮะมันจุ้งนะ
เฮ้ยเขาไม่สนใจพวกเรานะเขาไม่สนใจพวก
เออเขาไม่สนใจ
ต้องใส่แบบนี้นะครับแล้วคลุก
เรา
เนี้ยแล้วเวลาซดนะมันจะอร่อยมากยิ่งได้คลุกกับข้าวนะ
นี่เขากินอย่างนี้ประจำหนูแอบเห็นหนูเป็นแฟนคลับ
คือความพีค เวลากินนะฮะบางส่วนที่เหลือนะเอาจิ้มไปคลุกอย่างงี้คลุกแล้วก็มาราดบนเนื้อเขา
โอ้โห
โอ้ย
คำแรกเราต้องกินไปก่อนใช่ไหมคะแล้วคำที่สองราด
ใช่มัน
เอาแล้วเธอดึงเนื้อขึ้นมามันจะไม่กระเด็นเหรอ
ทานสองก็ราดเลย นี่เดี๋ยวเราดึงเนื้อมาก็จะกระเด็นใส่หน้าจุ๋ย
เออนั่นน่ะดิไม่มีเล็ก
ร้านนี้ไม่มีคำว่าเล็กครับ
โอ้โห
โอ้
เขาทำดูเหมือนง่ายมากเลย
อันนี้คือพอดีคำนะพด
นี่คือพอดีคำนะฮะ
โอ้โหจริงป่ะ
ได้ปะ
ใช่
ได้ปะ
สบายมาก
พี่มันร้อนนะ
ร้อน
ได้อยู่มาพอดีคำนะครับลุยฮะ
โอ้ย
นี่โจ๊กปูสูตรของเขาครับ
ไม่
เป็นแบบสไตล์ฮ่องกงเนื้อโจ๊กจะละเอียดมากและเนื้อปูจะหวานมาก ปูมาเป็นตัวตัวแกะแบบนี้แต่ไฮไลท์คือหม้อนี้พิเศษให้เราครับคือ
พาม
โคตรโจ๊กปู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  จำไอ้ตัวยักษ์หน้าร้านที่จะถ่ายได้ไหมไอ้ตัว7 ขีดเดี๋ยวว่าเกือบโลน่ะมาอยู่ในหม้อนี้ให้เราแล้ว
อยู่ดีแล้ว
เพราะฉะนั้นความที่มันมีมันมีเนื้ออะไรต่างๆจะเข้าไปละลายอยู่นี่หมดแล้วจะหวานมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันสุด
แล้วมีเขามีเครื่องเคียงเป็นอะไรนะคะปลาต้องโกะอะคะ
ปลาท่องโกบดโรย
ใช่อันนี้คือปลาต้องโกบด
แล้วก็ใส่พริกไทยตามจริตนี่
นี่พูดตามเธอไม่ทันเลยนะเธอให้พูดบ้างสิ
ถ้าวิตกจริตก็สาดไปทั้งถ้วย
มาดู
ดูสีโจ๊กนะอันเนี้ยแบบปกติใช่ไหมฮะสีใสๆก็อร่อยนะแต่อันนี้สำหรับเราคือต้มปูไปทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นเนื้อโจ๊กจะมีมันแทรกอยู่ข้างในด้วย
คือมันมีซุปมีความซุปปูใช่ไหม
นี
โอ้ดูค่วามเนียน บ้าบอ
ควันฉุยมากไหมคะ
เนียนกับเมียผมก็โจ๊กปูหม้อนี้แหละครับ
ฮะอ๋อ
แล้วเราจะกินอะไรก่อนดีครับพี่
อ่ะได้
กินเมียเอ้ยกินปูสิครับ
ใจเย็นครับพุทธ
อ๋อโอเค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  โอ้โหนี่ส่วนที่ของสีภรรยาผมนะครับ
ทำไมคะ
ต้องบรรจงตักครับบรรจงบรรจงบรรจง
ผมอยากรู้เวลาที่พี่แบบไปกินอะไรอย่างเงี้ยพี่ตู่ได้กินบ้างไหมอ่ะ
เออ ได้กินได้กิน
แต่ได้กินทีหลัง
ส่วนมากได้กินทีหลัง
กินทีหลัง
กินทีหลังยกเว้นบางครั้งที่เขาหิวมากให้เขากินก่อนเลยให้อิ่มแล้วค่อยถ่าย
เพราะว่าผมเห็น
ไม่งั้นเดี๋ยวมีเฮ
บางทีในคลิปบอกว่าอันนี้ของโปรดตู่ของโปรดตู่
ใช่
แต่ว่าโอ๊ตกินก่อนตลอด
แล้วพี่ตู่มันโกรธจริงนะ
จริงป่ะ
วันนี้โมโหจริงมันแบบพูดอย่างนี้เธอไม่ใช่แต่ทีจะได้เกิดจะได้กินเนี่ยบ่น
จริง ไม่พี่ไม่เข้าใจบางทีมันต้องกินสิ่งที่พี่ชอบนึกออกปะปลาหมึกก็กินอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนวดก็ไม่ได้ ดูความเนียนดูความเนียน
เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะอร่อยนะครับ ให้ใส่ปลาท่องโกบดลงไปด้วยแบบนี้ แล้วก็คลุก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 เลย
โอ้ผมว่าวันนี้เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่เบาที่สุดสำหรับผมแล้วล่ะ
อ่ะ
ใช่
นะฮะ
ใส่ต้นหอมไปหน่อยนึง
โอ้ยตกใจนึกว่าท็อปได้พริก
อ่ะ
พอก่อน
เห็นเขียวๆแล้วเมื่อกี้ระแวงเลย
พอก่อน พอก่อนเยี่ยมนี่ใส่พริกไทยเบาๆ
นี่
เบาๆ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 เบา
เบาๆนะโอเค
โอ้โห ดูความเนียนดิฮะ
โอ้ความเนียน
ๆเนียนจริง
มาครับ
เนี่ยกับโจ๊กฮ่องกงเหมือนกัน
ใช่แบบนั้นเลยลุยฮะ
เราต้องปูไว้ต้มทั้งตัวนะ
เป็นไง
สุดมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้แอบกินตอนที่ยังไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลย
หนึ่งคำลุยฮะ ร้อนฮะ
อะ ยังไงคะคุณ
ดูดิมีความอร่อยอยู่ดีมันหนึบมากมา
หอมมาก
ลุยครับ
ไม่อยากให้พี่ตู่ได้กินบ้าง
ยังไม่ได้กิน
เตรียมมาจะ
สุดมาก
อ้าวคุณปิดคลิปไหมคะที่ฉันจะได้กินนะคะ
มา
อ่ะมา
เฮียหวังข้าวต้มปลานะครับอร่อยมากเด็ดสุดๆแล้ววันนี้มีน้องชายสุดที่รักกับสี่ภรรยาเขามา challenge ด้วย ยิ่งมันเข้าไปใหญ่ครับครับฝากติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพจมาวินเฟอร์แล้วก็เพจ
อื ม
เพจเยอะทีวีนะครับกับพุฒจุ๋ยหุยเดีย
หุยเดีย8ตัวมาวินฟินเฟอร์นี่ตัว N3 ไอตัว R3 ตัวตัว
ตัวเอ็นอะไร
R3 ตัว
โอ๊ย
ผมเลยตัว R3 ตัวนี่สระ R8 ตัวนะครับสุดยอดครับเดี๋ยว